สำหรับวันนี้นะคะ การเขียนในการเรียนรู้วิชาต่างๆนะคะ สิ่งแรกเลยของคุณครูเรานะคะ เพื่อที่เราจะได้ปรับความเข้าใจกับเด็กๆ แล้วก็เขียนให้ตรงใจคุณครูนะคะ หรือได้ถูกต้องตามหลักวิชาการนะคะ สิ่งแรกที่คุณครูจะต้องทำนะคะ ก็คือคู่มือครูค่ะ เพราะฉะนั้นครูนกได้ทำคู่มือครูนะคะ เกี่ยวกับการเขียน learning log ให้เด็กๆนะคะ ว่าจะต้องประกอบไปด้วยอะไรบ้าง เช่นจะต้องประกอบไปด้วยนะคะส่วนที่เป็นก่อนเรียน ซึ่งจะต้องประกอบไปด้วยวันที่หัวข้อที่จะเรียน เด็กๆจะต้องมีความรู้ หรือจะต้องมีการเตรียมการอย่างไร ในการเรียนหรือในการทำกิจกรรมวันนี้ ขณะเรียนเด็กๆจะต้องสะท้อนคิดเกี่ยวกับความรู้ความรู้สึก การทำงานร่วมกับเพื่อนๆ วันนี้เรียนเกิดปัญหาอะไร มีการแก้ปัญหาอย่างไร หรือติดขัดอะไรก็สามารถที่จะเขียนไว้ได้นะคะ วันนี้เด็กๆอยากบอกอะไรคุณครูนะคะ แล้วก็สรุปองค์ความรู้ที่ได้ในวันนี้สำหรับหลังเรียนเด็กๆก็ต้องรู้ว่า สิ่งที่นักเรียนได้เรียนรู้ไปวันนี้จะถูกเอาไปใช้ทำอะไร หรือเกิดประโยชน์อะไร หรือจะมีการวางแผน หรือเตรียมการที่จะเรียนในครั้งถัดไปเด็กๆจะต้องเตรียมอะไรมาบ้าง แต่สิ่งหนึ่งที่คุณครูจะต้องระลึกไว้ตลอดว่า เมื่อใดก็ตามที่คุณครูให้เด็กเขียน ที่ที่เด็กเขียนคือที่ที่ปลอดภัย ห้องเรียนต้องปลอดภัย Learning Log ที่เด็กๆเขียนลงไป ไม่ว่าจะเขียนในสมุด หรือเขียนบนอินเทอร์เน็ต ในโปรแกรม หรือในสิ่งที่คุณครูกำหนดให้เด็กเขียนนะคะ ที่ที่ตรงนั้นจะต้องเป็นที่พื้นที่ที่ปลอดภัย ที่เขาจะแสดงความรู้สึกหรือสะท้อนการเรียนรู้ของเขาลงไปได้ ซึ่งคุณครูจะต้องเปิดใจยอมรับสิ่งที่เด็กๆสะท้อนคิดหรือ reflection มา หรือองค์ความรู้ที่เขาได้นะคะ ซึ่งสิ่งนี้จะทำให้คุณครูและนักเรียนนะคะ ได้เรียนรู้ร่วมกัน แล้วเด็กๆก็จะกล้าที่จะเขียนนะคะ เราจะเรียนรู้จากเด็กเยอะมาก และเราก็จะเห็นตัวตนของเราผ่าน Learning Log และเราก็จะรู้ว่าเด็กๆแต่ละคนมีทัศนคติ มีอัตลักษณ์นะคะ อย่างไร เพราะ Learning Log จะเป็น อัตลักษณ์ของเด็กนะคะ ทุกอย่างจะปรากฏผ่านตัวอักษร ซึ่งมันเป็นเสน่ห์มากนะคะ เรารู้ได้อย่างไรว่าตัวอักษรหรือสระเพียงไม่กี่คำ แต่มันสามารถแสดงความรู้สึก ความรู้ ความคิดนะคะของเด็กได้นะคะ อันนี้เป็นต้น ซึ่งเราจะต้องทำไมคะ เราจะต้องปรับความคิดของเด็กโดยผ่านคู่มือครูก่อน กระบวนการที่เราเอามาใช้นะคะ คุณครูก็จะต้องใช้สุจิปุริหัวใจนักปราชญ์แต่เราอาจจะเริ่มต้นจากการถามนะคะ ถามให้ได้คำตอบจากเด็ก คุณครูก็ต้องเปลี่ยนเป็นผู้ฟัง ฟังแล้วก็ให้เด็กอ่าน เพื่อที่เขาจะได้ปรับความรู้ของเขาว่าสิ่งที่เขารู้มามันถูกต้องหรือไม่ แล้วก็ถามคุณครูก็จะต้องมีหน้าที่รับฟังเขานะคะ อันนี้ก็คือใช้หลักของนักปราชญ์นะคะ โดยเพิ่มพื้นฐานของการอ่านเข้าไป ซึ่งครูนกนะคะได้เอาความรู้นี้นะคะไปใช้ในวิชาที่ครูนกสอนเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวิชาโครงงานวิทยาศาสตร์ วิชา IS ม.1 ม.4 นะคะ วิชาเคมีม.4 ม.5 รวมถึงได้ขยายสู่น้องๆในโรงเรียนไม่ว่าจะเป็นวิชาภาษาไทย วิชาภาษาต่างประเทศ วิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม แล้วก็งานสวนพฤกษศาสตร์ที่รับผิดชอบด้วยเช่นกันนะคะ เรามาดูตัวอย่างกันค่ะว่าคุณครูนกเอา Learning Log แล้วก็การเขียนสื่อสาร การเขียนบูรณาการความรู้ไปใช้กับวิชาต่างๆ ในโรงเรียนได้อย่างไร เริ่มจากวิชา IS ที่ครูนกใช้ก่อนนะคะ สิ่งแรกที่เราต้องทำคือเราต้องทำห้องเรียนของเราให้ปลอดภัย เด็กๆทุกคนนะคะ จะมีพื้นที่ของตัวเองนะคะ เมื่อใดก็ตามที่เด็กๆเขาคิดว่าเขามีจุดยืน เขามีตัวตน เมื่อนั้นเขาจะแสดงตัวตนของเขาได้อย่างชัดเจนนะคะ ครูอ่าน ครูก็จะได้แนวคิด บางครั้งเราก็อาจจะเปลี่ยนให้เด็กเป็นครูของเราก็ได้นะคะ ซึ่งสำหรับวิชา IS ก็จะมีกระบวนการทั้งหมด 5 ขั้นตอนนะคะ ก็ตั้งแต่เริ่มตั้งคำถามตั้งสมมุติฐานนะคะ สืบค้นข้อมูล ค้นคว้าสรุปแล้วก็นำเสนอนะคะ ซึ่งคุณครูก็จะเริ่มจากการตั้งปัญหาตั้งประเด็นนะคะ แล้วก็นำไปสู่การตั้งสมมุติฐาน โดยใช้ผังความคิดเชื่อมโยงของเหตุและผลนะคะในการช่วยนะคะในการหาสมมุติฐานตัวแปรต้นตัวแปรตามนะคะ และแล้วก็มาสู่การจำแนกแยกแยะนะคะ หาแก่นของมัน ไม่ว่าจะเป็นคำสำคัญนำมาสู่การออกแบบการวางแผน แล้วก็การแบ่งงานให้เด็กๆได้ทำงานร่วมกันนะคะ นอกจากนี้นะคะ ผังความคิดเชื่อมโยงนะคะ ยังสามารถที่จะนำไปสู่การออกแบบการทำการทดลองหรือการศึกษาค้นคว้านำไปสู่การปฏิบัติได้ อันนี้ก็คือรูปแบบของ IS นอกจากนี้นะคะครูนกได้มีตัวอย่างนะคะ การเขียนผังความคิดเชื่อมโยงของนักเรียนม.1 ซึ่งปีนี้เด็กๆจะต้องเรียนออนไลน์ที่บ้านใช่ไหมคะ ซึ่งพบว่าการเขียนผังความคิดเชื่อมโยงนะคะ เราสามารถที่จะสอนออนไลน์ แล้วเด็กๆก็สามารถที่จะทำได้ด้วยเช่นกันนะคะ จากผังความคิดเชื่อมโยง เด็กๆก็มาถอดหาแก่นของความรู้สาระสำคัญ มาสู่การออกแบบวางแผน แล้วก็มาทำเป็นผังความคิดเชื่อมโยงลงมือปฏิบัตินะคะนำมาสู่การทำ รายงานนะคะ สรุปองค์ความรู้แล้วก็นำเสนอนะคะ อันนี้สำหรับวิชา S นอกจากนี้นะคะคุณนกขอยกตัวอย่างนะคะ การทำโยเกิร์ตจากกล้วยน้ำว้านะคะ สิ่งแรกคุณนกต้องคิดก่อนค่ะว่าเด็กๆมีความสนใจที่จะทำโยเกิร์ต ทีนี้โยเกิร์ตมีอะไรบ้าง จะต้องมีองค์ประกอบอะไรบ้างนะคะ โยเกิร์ตมีกระบวนการอย่างไร ซึ่งสิ่งนี้คุณครูจะต้องทำการบ้าน เสร็จแล้วเราก็ตั้งคำถามให้เด็กๆช่วยกันคิดว่าโยเกิร์ตมีอะไรเป็นองค์ประกอบ นะคะ แล้วในท้องถิ่นของเรามีวัสดุอะไรบ้าง เด็กๆบอกว่าที่บ้านมีกล้วยน้ำว้าเยอะมาก เอ๊ะ เราจะเอากล้วยน้ำว้ามาทำโยเกิร์ตได้ไหม ในโยเกิร์ตมีอะไรเป็นองค์ประกอบ เห็นไหมคะ เป้าหมายคือการทำโยเกิร์ต โยเกิร์ตจากอะไรคะ กล้วยน้ำว้า เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็มาถอดคำค่ะ โยเกิร์ต นะคะ ต้องมีคำว่าโยเกิร์ตไหมคะ มีคำว่ากล้วยน้ำว้า ในโยเกิร์ตจะต้องประกอบไปด้วยนม ทำมาจากนม มีเชื้อแลคโตบาซิลัสนะคะ เอ๊ะ แล้วเราจะเอาเชื้อแลคโตบาซิลัสมาได้ยังไง อ๋อ มีนมเปรี้ยวชนิดหนึ่งที่เราบอกว่ามีแลคโตบาซิลัส เอ๊ะ เราใช้แลคโตบาซิลัสจากในนั้นได้ไหม หรือในโยเกิร์ตที่มีขายตามท้องตลาดก็มีเชื้อแลคโตบาซิลัส ถ้าอย่างนั้นเราไม่ต้องใช้เชื้อที่ต้องสั่งซื้อ pure 100% มา เราประยุกต์ใช้จากเชื้อเหล่านี้ดีไหม เห็นไหมคะ เอ๊ะ แล้วมันมีอะไรกินโยเกิร์ตแล้วมันรู้สึกยืดหยุ่นยืดหยุ่นหนึบหนึบอ๋อ นั่นแสดงว่ามันน่าจะมีเจลาติน หรือน่าจะมีผงอะไรสักอย่างที่ทำให้ยืดหยุ่น เอ๊ะ แล้วกล้วยน้ำว้าของเราน่าจะมาแทนส่วนไหน ซึ่งเด็กๆและคุณครูจะต้องช่วยกันคิด ขณะที่คิดแล้วก็ต้องหาคำตอบ จะหาคำตอบได้ก็ต้องอ่านเห็นไหมคะ พอได้เหล่านี้เสร็จปุ๊บ เด็กๆก็ช่วยกันคิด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  เสร็จแล้วเราก็มาสรุปกันว่าเราจะทำอย่างไร ก็เอามาเหตุคือ เราก็มาเขียนผังความคิดเชื่อมโยงนะคะ เหตุคือ เหตุคือกล้วยน้ำว้า ผลคือสิ่งที่เราอยากจะได้ก็คือโยเกิร์ต แล้วกล้วยน้ำว้าจะทำเป็นโยเกิร์ตได้ เราจะต้องทำอย่างไร มีกระบวนการอย่างไร อะไรเป็นปัจจัยที่จะช่วยทำให้กล้วยน้ำว้า ไปทำเป็นโยเกิร์ต แล้วโยเกิร์ตที่เราได้จะมีประสิทธิภาพเท่ากับที่เขาขายในท้องตลาดไหม ซึ่งสิ่งเหล่านี้เด็กๆจะต้องอ่านค้นคว้าหาความรู้เพิ่มเติมนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่เป็นสิ่งสำคัญนอกเหนือจากการเขียนแล้ว เด็กๆจะต้องมีเรื่องของการอ่านก่อนนะคะ อ่าน สรุปเป็นองค์ความรู้คิดแล้วจึงจะเขียน เพราะฉะนั้นเด็กๆนะคะ เราพบว่าเด็กๆจะเขียนได้ต้องผ่านการคิด แต่จะคิดได้ต้องมีข้อมูลที่ดีที่ต้องได้จากการอ่าน หรือได้จากการฟังหรือได้จากการถามนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆก็ทำโยเกิร์ตนะคะ ก็จะผ่านกระบวนการจากผังความคิดเชื่อมโยง ก็จะได้ตัวแปรต้นตัวแปรตามนะคะ สมมุติฐานออกแบบการทดลองจากผังความคิดเชื่อมโยงนำมาสู่การทำ นะคะ เราจะเห็นว่า keyword ที่สำคัญที่เด็กๆมีในผังความคิดเชื่อมโยง มันก็คือคำตอบที่อยู่ในบทความที่เด็กๆได้เขียนนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะครูนกจะขออนุญาตยกตัวอย่างวิชาภาษาไทยนะคะ ภาษาไทยเนี่ยก็เอา หลักของการเขียนเพื่อการสื่อสารไปใช้ประโยชน์หลายอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคำ7ชนิด ก็จะเป็นการจำแนกแยกแยะนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของเหตุและผลหรือการ ทำในรูปของการ เขียนนะคะ นอกจากนี้นะคะ เด็กๆได้ศึกษาเรื่องของ รามเกียรติ์ตอน นารายณ์ปราบนนทกนะคะ เด็กๆได้อ่านแล้ว เด็กๆก็ต้องผ่านการคิดค่ะ ซึ่งเด็กๆจะคิดได้คุณครูต้อง guideline นั่นแปลว่าคุณครูต้องช่วยในการตั้งคำถามที่จะชี้นำเขานะคะ พอเด็กๆได้ ตอบสุดท้ายถ้าเด็กจะเก่ง แปลว่าเด็กต้องถามครูตอบ อย่างนี้ใช่ไหม แบบนี้คิดถูกไหม เมื่อใดก็ตามที่มีการสื่อสารในห้องเรียนนะคะ เด็กๆก็จะได้แนวคิดที่ถูกต้อง แล้วก็นำไปสู่การเขียน การเขียนนะคะ เด็กๆก็จะต้องถอดแก่นของความรู้ค่ะ ถอดคำสำคัญ แล้วมาเขียนเชื่อมโยงของคำนะคะ เนาะนอกจากนี้นะคะ ยังมีหนังสือเล่มโปรดของเด็กๆที่อ่านแล้ว เด็กๆสะท้อนออกมาว่าหนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือเล่มโปรดของเขาอย่างไรนะคะ อันนี้ก็เป็นรูปแบบหนึ่งของการเขียนในวิชาภาษาไทย ต่อไปค่ะ วิชาสังคมศาสนาและวัฒนธรรมนะคะ ก็จะมีตั้งแต่การเขียนเชิงเหตุผลเชื่อมโยงแล้วก็การหาแก่น ก็ในวิชาสังคมศึกษาศาสนาวัฒนธรรมนะคะ เขาก็จะเขียนผังความคิดเชื่อมโยงเนาะ นะคะ วิชาภูมิศาสตร์ค่ะ วิชาภูมิศาสตร์เนี่ยเด็กๆได้เรียนในห้องเรื่องการคำนวณเส้นลุ้งเส้นแวง เด็กๆได้ความรู้เกี่ยวกับการคำนวณเส้นลุ้งเส้นแวง เด็กๆก็เอามาคิดต่อค่ะ ว่าเอ๊ะ ถ้าเราอยากรู้ต้นไม้ ต้นหนึ่งในโรงเรียนบุญยวาทวิทยาลัยเราจะทำอย่างไร เด็กๆก็ กำหนด นะคะคำนวณเส้นลุ้งเส้นแวง แล้วกำหนดจุดค่ะ ก็กลายมาเป็นการศึกษาพื้นที่นะคะ ในงานสวนพฤกษศาสตร์ เด็กๆนำความรู้เรื่องพิกัดของต้นไม้แต่ละชนิดนำไปสู่การเขียนชื่อ ของพันไม้ และการสืบค้นโดยการทำ QR code แปะต้นไม้ค่ะ แต่ละต้นนะคะ ซึ่งสามารถที่จะสืบค้นได้นะคะ อันนี้ก็ไปสู่การบูรณาการที่มาจากการเขียนนะคะ สำหรับงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนนะคะ เราก็มีการกำหนด ธีมหัวข้อที่จะศึกษาพืชศึกษานะคะ ก็คืองาขี้ม่อน เพราะฉะนั้นคุณครูทั้งหลายก็จะให้เด็กๆนะคะ ได้ศึกษาเรื่องของงาขี้ม่อนนะคะ ก็นำมาสู่การทำ mind map การสรุปองค์ความรู้ การนำเอางาขี้ม่อนนะคะ ไปใช้ประโยชน์ เด็กๆก็จะได้มีการศึกษา แล้วก็เขียนออกมานะคะ เป็นบทความทางวิชาการ เป็นงานวิจัยที่เกิดจากการศึกษา หรือเป็นโครงงานที่เกิดจากการศึกษางาขี้ม่อนนะคะ สำหรับวิชาเคมีนะคะ ที่ครูนกได้นำไปใช้นะคะ ก็จะเริ่มจาก ในวิชาเคมีครูนกเนี่ยก็จะมีทั้ง การทำแลบก็คือปฏิบัติการนะคะ แล้วก็การเรียนทฤษฎี ในช่วงไหนก็ตามนะคะที่มีการเรียนปฏิบัติการนะคะ เด็กๆจะต้องทำโฟลชาร์ตนะคะมาก่อน แล้วก็เตรียมการที่จะทำการทดลองมานะคะ แล้วก็นำมาเขียนค่ะ ในห้องเรียนครูนกนะคะ ก็จะมีการเขียน learning log ใน learning log เนี่ยก็จะประกอบไปด้วย 3 ส่วนนะคะ ก็คือส่วนที่ 1 คือก่อนเรียน เด็กๆจะต้องเขียนวันที่ค่ะ ว่าวันที่อะไร วันนี้จะเรียนเรื่องอะไร หรือทำการทดลองเรื่องอะไร เด็กๆจะต้องมี flow chart หรือเด็กๆจะต้อง วางแผนมาก่อนว่า วันนี้จะเรียนอะไร เรียนอย่างไร เด็กๆจะต้องมีการทบทวนมา เตรียม อุปกรณ์อย่างไร ขั้นตอนของการทำการทดลองที่จะต้องทำวันนี้มีอย่างไร ซึ่งจะต้องเขียนไว้ในก่อนเรียน ส่วนในขณะเรียนเด็กๆ ก็จะได้เริ่มลงมือทำ เขาก็จะเล่าเหตุการณ์ว่าวันนี้ทำการทดลองอย่างไร เขาติดปัญหาอะไร มีเพื่อนคนไหนช่วย ก็จะมีการสะท้อน เพื่อนนักเรียนในห้อง คุณครู ความช่วยเหลือ ปัญหาที่เกิดขึ้นในห้องเรียน ปัญหาไหนแก้ได้ เขาแก้อย่างไร ปัญหาไหนแก้ไม่ได้ เขาก็จะตีกรอบสี่เหลี่ยมไว้ ครูนกมาอ่าน ครูนกก็จะได้ช่วยเขาแก้ไขปัญหา หลังจากที่ครูนกได้อ่านนะคะ นอกจากนี้ครูนกก็ยังได้เรียนรู้กับเขา บางครั้งเขาบอกว่าทำแบบนี้ดีกว่าไหมคะ อย่างนี้น่าจะดี น่าจะได้ผลแบบนี้ ทำแบบนี้จะเร็วกว่า ซึ่งเราจะพบว่าบางครั้งเด็กๆก็อาจจะเป็นครูของเราได้ เราก็เปลี่ยนจากครูเป็นนักเรียน แล้วให้นักเรียนเป็นครู ห้องเรียนครูนกจะมีความสุขมากเลยค่ะ ดูจากนะคะเด็กๆทำ Learning Log นะคะ จะเห็นว่าเด็กๆเนี่ยค่ะ เขาจะถ่ายรูปขณะที่เขาทำกิจกรรมนะคะ ห้องเรียนครูนกจะมีการเซลฟี่ค่ะ ทุกคนจะมีความสุขกับการเรียน ห้องเรียนจะต้องเป็นพื้นที่ที่ปลอดภัย ในขณะเดียวกันค่ะ Learning Log ก็ต้องเป็นพื้นที่ที่ปลอดภัย ให้เขาได้แสดงความคิดเห็น ได้กล้าที่จะแสดงความคิดเห็นสรุปองค์ความรู้ หรือชี้นำการเรียนของเรา ซึ่งครูจะต้องเปิดใจเปิดกว้างที่จะยอมรับฟังความคิดเห็นของเขานะคะ และเมื่อนั้นคุณครูจะได้เรียนรู้สิ่งต่างๆจากเขาได้ค่ะ วัยไม่ใช่ปัญหาสำหรับครูนกกับเด็กเลยนะคะ เพราะเรามีช่องทางในการสื่อสาร บางครั้งเราอาจจะคุยกันน้อยในห้องเรียน แต่เราจะเขียนและอ่านคุยกันเยอะขึ้นใน Learning Log นะคะ นอกจากนี้นะคะครูนกยังให้ผู้ปกครองนะคะ มีส่วนร่วมในการจัดการเรียนการอ่านในการประเมินผลการเรียนรู้ ผู้ปกครองจะได้อ่าน Learning Log ของเด็กๆนะคะ แล้วผู้ปกครองก็จะคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กๆนะคะ แนะนำการเรียนการสอน ซึ่งบางครั้งครูนกก็ได้คุยกับผู้ปกครองผ่าน Learning Log นะคะ นอกจากนี้นะคะ พอจบภาคเรียนครูนกก็จะยก Logbook นะคะ บางส่วนไปให้ท่านผู้บริหารอ่านค่ะ ซึ่งแต่ละท่านก็จะชื่นชอบ พอพูดถึง Learning Log ผู้บริหารทุกคนก็จะคิดถึงครูนกเลยนะคะ อันนี้คือเสน่ห์ของ Learning Log เลยค่ะ นอกจากนี้นะคะครูนกยังให้เด็กได้สะท้อนคิดการเรียน แล้วก็การทดลองผ่านกระดาษแผ่นเดียวด้วยนะคะ อันนี้เราก็จะได้ถอดทักษะกระบวนการหรือความคิดของเขาเมื่อเขาเรียนจบหรือทำกิจกรรมเรื่องนั้นแล้วนะคะ นอกจากนี้นะคะ ผู้ปกครองก็มีส่วนร่วมในการประเมินผลนะคะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ